สวัสดีครับ วันนี้นะครับภาษาจะพาทุกท่านมาชมทุ่งนานะครับ ซึ่งทุ่งนาที่นี่จะมี3แปลงด้วยกันของที่บ้านภาษานะครับ จะเป็นนาปีนะครับ ที่เห็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นแปลง ข้าวเจ้ามะลินะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด6ไร่ด้วยกันนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกันนะครับ มีอยู่3ไร่ แล้วก็อีกไร่เศษๆเนี่ยจะเป็นแปลงสาธิต ก็คือจะนำข้าวพันธุ์ข้าว หอมมะลิดำนะครับ มาปลูกนะครับ เราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวเจ้ามะลินะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ จะปลูกทั้งหมด6ไร่ด้วยกันนะครับ จะเป็นแปลงแรกนะครับ อันนี้ นะครับ ซึ่งจะปลูกทุกปีนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะพาไปชมอีก2แปลงนะครับ ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ1แปลง แล้วก็อีกอันนึง จะเป็นข้าวหอมมะลิดำนะครับ ซึ่ง นำมาปลูกเพื่อเพาะพันธุ์เมล็ดนะครับ เพื่อปีหน้าเนี่ยก็จะลงข้าวหอมมะลิดำอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ เรามาชมบรรยากาศนะครับ เรามาชมข้าวนาปีกันนะครับ วันนี้เป็นข้าวนาหวานนะครับ ซึ่งนาหวานนี้ก็จะมีข้าวหอมมะลินะครับ ตรงนี้นะครับ ผืนนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวเจ้า หอมดำนะครับ ข้าวหอมมะลิดำนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์หนองคายนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิดำ ซึ่งได้เมล็ดพันธุ์มาใหม่นะครับ อันนี้นะครับ จะทำเป็นแปลงสาธิต จะทำเอาเป็น พันธุ์ข้าวนะครับ ไว้สำหรับลงแปลงนาปีหน้านะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นข้าวนาปี ซึ่งตรงนี้จะ ปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกไม่เยอะ เพราะว่าปลูกจะทำเป็นพันธุ์ข้าวปีสำหรับปีหน้านะครับ อันนี้จะเป็นข้าวมะลิดำนะครับ ข้าวหอมมะลิดำพันธุ์หนองคายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตนะครับสำหรับปลูกข้าวหอมมะลิดำนะครับ เป็นแปลงสาธิตเพื่อเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับปีหน้านะครับ ยังไงบ้างครับ ที่นาที่บ้านภาษานะครับ ที่นี่จะเป็นนาปีนะครับ ซึ่งอาจจะปลูกข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งข้าวหอมมะลินี้ที่นี่ก็จะมี2แปลงด้วยกัน อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงที่3จะเป็นแปลงสาธิตเพื่อจะเพาะพันธุ์เมล็ดไว้ปลูกปีหน้าก็คือข้าวหอมมะลิดำนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับภาษาพาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ